ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ล็อกและก็ทุกคนเข้าไปในดินแดนที่เราสามารถผสมรวมร่างสิ่งต่างๆได้ ก่อนหน้านี้เราเคยไปรวมร่างผสมสัตว์กันมาแล้วใช่ไหมฮะด่านนี้เขาว่ากันว่าเราจะต้องผสมกล่องอะเราสามารถผสมกล่องกระจอกง่องง่อยรวมกันออกมาเป็นกล่องซุปเปอร์หายากแปลกประหลาดได้ฮะเฮ้ยหมาอยากผสมกล่องอุนจิให้กลายเป็นกล่องทองเฮ้อไปดูกันดีกว่าฮะว่าหมาจะผสมอะไรได้บ้าง Let's go โอ้ยพี่หลอก
ว่าไงหมาเงา
ผมพาลูกพี่มาดินแดนแห่งการผสมสิ่งต่างๆอีกแล้วเหรอ
ไหนคราวนี้เรามาผสมอะไรกัน
เรามาผสมกล่องกันนะลูกพี่
กล่องหน้าตาเป็นไงกล่อง
มันนี่เลยลูกพี่ขึ้นบันไดเลื่อนมาหมาจะพาไปโชว์
เอ๊ะนี่บันไดเลื่อนอะ
ใช่ค่ะบันไดเลื่อนเป็นวงกลมอะ
โอ้สุดยอดสะดวกสุดๆอะไรอะ
พี่ล็อกมามีอะไรบอก เลยบ้าน
<laughs> ไอ้บ้า
แล้วต้องกลับไปทางนี้ฮะลูกพี่
ไอ้ไอ้บ้าติ๊งตอง
นี่ลูกพี่เราต้องผสมไอ้ block ไอ้อิฐไอ้เอ่อกล่องเนี่ยฮะ
ทำยังไง
ดูนี่นะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
เจ้ยสุดยอดไหนฉันขอลองบ้าง เน่เอ้ยมาโง่แล้วงั้นสองบวกสองจะเป็นอะไรอ่ะ
นี่ เป็นห้า
บ้าเปล่าสองบวก เฮ้ย
เห็นไหมวิชาคณิต husky มันมีประโยชน์
มาโง่สองบวกสองเป็นห้าฉันเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
ก็โรงเรียนคณิต husky เขาสอนแบบนี้อะลูกพี่
<laughs> มาโง่
แล้วห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่อะ
ห้าบวกห้าก็ต้องเป็นสิบเดี๋ยวอ่ะมามาเราลองมา
ว้าวห้าบวกห้าเป็นเก้าพี่ล็อก
มาโง่คนทำเกมเขาจบคณิตศาสตร์โรงเรียน husky มาแน่เลย
ใช่เลยค่ะโอ้พี่ล็อกเขาสั่งให้หมาไปทำอะไรไม่รู้อะให้มาชิงชุงกระชิงตรงนี้อะ อ๋อเราสามารถอัพเอาเงินมาอัพพวกนี้ได้พี่ล็อก
มามามาโง่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
เออฉันเพิ่งมาตระหนักว่านี่มันบ้านแกนี่ไม่ใช่บ้านฉันแล้วจะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรลูกพี่มาช่วยหมานี่แหละเหมือนกันเดี๋ยวหมาให้เงินเดือน
เงินเดือนเท่าไหร่
บอนชอนสองกล่อง
ไม่เอาไม่ชอบกินไก่
พี่ล็อกเก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่
เก้าบวกเก้าก็ต้องสิบแปดดิปากโง่
สิบห้า
สิบห้าบาท
เห็นไหมฮัสกี้คณิตศาสตร์สุดยอด
มาโง่แกรู้ได้ไงวะ
ผมเก่งไงก็บอกแล้วว่านี่มันเป็นการคำนวณเลขสูตรฮัสกี้
แกมั่วใช่ไหมแล้วถูกใช่ไหม
ผมเก่งผมรู้เขาว่ากันว่าเราจะสามารถผสมออกมาเป็นแร่ใหม่ๆได้ด้วยนะลูกพี่
แร่อะไรแร่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย
แร่ไงแร่พี่ลูก
นั่นมันแร่รอเรือพูดให้มันถูกต้องหน่อยสิหมาโง่
ฮะแร่
เออถูกต้อง
หมาอยากผสมให้เป็นทองอ่ะลูกพี่ลูกพี่นี่ไงผสมได้แล้ว
เอามาชนกันฟิวชั่นนี่มาอีกทีอีกทีฟิวชั่นโอ้มาโง่ไปกล่องนู้นเลยมา
นี่แน่ ลูกพี่แล้วสิบห้าบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าบวกสิบห้าก็ต้องเป็นสามสิบคณิตคิดไวแบบฉัน
เฮ้ย ยี่สิบหก
โอเคยี่สิบหกก็ได้วะ
โอ้ลูกพี่หมาเพิ่งค้นพบบางอย่างอะ
ค้นพบว่า
มันสามารถกดกล่องได้ตังค์ด้วยลูกพี่
โอ้โนหมาโง่ฉันกดไม่ได้เพราะฉันไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง
โอ้ไม่เป็นไรนะลูกพี่เดี๋ยวหมาเลี้ยงบอลชอย
อ่ะงั้นเอางี้ละกันฉันชนกล่องแล้วแกปั๊มตังไปโอเคไหม
ลูกพี่อันเนี้ยมันเหมือนว่าเราจะสามารถสปอนของเจ๋งกว่านี้ได้อะถ้าหมาอัพจะเป็นไง นี่แน่
โอ้หมาโง่มันกลายเป็นกล่องเบอร์สองในทันตาละ
และถ้าอัพอีกที
โอ้มันมันกลายเป็นกล่องเบอร์ห้าในทันตาละ
ว้าวงั้นอัพรัวๆเลย
ว้าวเป็นกล่องเบอร์สิบห้าสุดยอด
ลูกพี่หมอไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> สมควรแหละ
พี่ล็อกยี่สิบหกบวกยี่สิบหกเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบหกบวกยี่สิบหกก็ต้องเป็นห้าสิบสองฮะ
เอ้ยเท่ากับสามสิบสองตังค์อะ
ผิดทั้งคู่หมาโง่
ไม่มีใครถูกเลย
<laughs> หามาสี่สามหา
สี่สิบสามบวกสี่สิบสามเป็นเท่าไหร่
สี่สิบสามสี่สามก็ต้องเป็นแปดสิบหกมาโง่หายจะ
เอ้ยเจ็ดสิบสี่ตังค์ค่ะ
หาย
พี่ล็อกนี่มันวิชาคณิตคิดแล้วพังอ่ะพี่ล็อก
<laughs> ใช่คณิตคิดแล้วมั่วชัดๆมาก็
คุณครูสอนเลขกำลังร้องไห้อะพี่ล็อก
ร้องไห้หนักมาก
คุณครูสอนเลขกำลังอยากจะหยุมหัวคนทำเกมอ่ะ
เฮ้ยหมาโง่ไหนแกเรามากดไอ้กล่องหกเก้าดีว่าได้ต่างทีละเท่าไหร่
ว้าวได้ทีละสิบแปดลูกพี่
ว้าวสุดยอดหมาโง่ไม่มีกล่องให้ชนแล้วอะ
มาต้องมาอัพตรงนี้อะมันกล่องสปอนช้า
โอ้หมาโง่
ว้าวกล่องหนึ่งร้อยสิบสอง
เราขึ้นหลักร้อยแล้วหมาโง่สุดยอดปะล่ะ
นี่ไงพี่ล็อกเรารวมจนเราได้กล่องที่หน้าตาเหมือนกล่องไม้แล้ว
เออสีเหมือนขี้มากเลยหมาโง่
เฮ้ยลูกพี่อย่าบูลลี่กล่องของผม
โอเคโอเคกล่องไม้กล่องไม้ว้าวหมาโง่เราสามารถรวมร่างกล่องหนึ่งร้อยสิบสองได้แล้ว
นี่อ่ะเรารวมกล่องสีขี้ได้แล้ว
อ่ะคราวนี้จะไม่บวกแล้วบวกไปก็ผิด
หนึ่งสองสาม
<laughs> จ๋าฟิวชั่น
โจ กลายเป็นสีขี้ที่เข้มกว่าเดิมพี่ล็อก
<laughs> เฮ้ยช็อกโกแลตหมาโง่ช็อกโกแลตไหนแกบอกอย่าบูลลี่กล่องไง
ว้าวกดทีเดียวได้ตั้งสี่สิบกว่าพี่ล็อก
สุดยอดหมาโง่
ร่ำรวย
เฮ้ยหมาโง่ฉันเห็นอะไรแวบๆตรงกลาง map อะ
อ๋อนั่นมันของที่พี่ล็อกชอบนี่นา
เราลองไปสำรวจกันสักหน่อยไหมล่ะ
นั่นดิพี่ล็อกปล่อยกล่องมันทำงานไปก่อนแล้วกันนะ มันคือออบบี้อ่ะลูกพี่
เฮ้ยแล้วข้างบนจะเป็นอะไรอะหมาโง่
ไปสำรวจกันเถอะ
โอ้ยอย่าแกไม่ถึงหรอก
เฮ้ยลูกพี่อย่าประมาทอย่าสบประมาทฮัสกี้
เดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมันก็โดนเลเซอร์ตรงนี้แหละคุณผู้ดูดูนะ
เฮ้ยไม่เออ ไม่
<laughs>
ลูกพี่เรามาด้วย
นั่นไงประโยคประจำตัว
โอ้ยหล่นดอกบัวเออไม่ใช่ดอกไม้
หมาโง่ฉันขี้เกียจรอแกว่ะ
ลูกพี่รอผมดูไว้ลูกพี่
เอ้ย ไอ้
มาไปก็แล้วบายบาย
อย่าหวังอย่างแกไม่มีทางหรอกหมาโง่
เฮ้ยบ่
ไอ้ไอ้หมาโง่แกจะ
ฮับ
ไอ้จะฮ่าฮ่า
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่ามาถึงก่อนเฮ้ย
ฮ่า เอาเจ ฉันถึงก่อนโอ้หมาโง่
ว้าวเราได้รางวัลอะไรไม่รู้ลูกพี่
มันเป็นบัฟทำให้กล่องเราสปอนเร็วขึ้น
ว้าวสุดยอดเลยงั้นหมาเติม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 
กรรมของฉันก็คือฉันต้องมานั่งช่วยแกเนี่ย
เฮ้ยลูกพี่เราเอาหนึ่งร้อยแปดมารวมกันได้แล้ว
ร้อยแปดสิบเอ็ดก็พอ
เออละร้อยแปดสิบเอ็ด
รีบรีบไปไหนอะฮะรีบมากอะ
ไอ้ จะ
เอ้ย
พี่ล็อกไม่รวมกับผมอ่ะ
มาก็กูชนผิดโทษ ที
งั้นเอาอันนี้มารวมกันต่อ
มามาจ๋าจะมา
จ้าว้าวกล่องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยพี่ร็อคว้าวร่ำรวยกดทีเดียวได้ร้อยสิบเจ็ดลูกพี่
โอ้ยงั้นเดี๋ยวฉันรวมกล่องที่เหลือให้แกปั๊มตังไปนะ
ปั๊มตังเข้าไป
ปั๊มไปเลยมาก็
เน้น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 อีกแปดวิเท่านั้นลูกพี่
เน้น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 
เน้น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 เออหมดแล้วลูกพี่
เน้น
โอ้นี่ไงเราเอามารวมกันได้ลูกพี่
สี่ร้อยหกสิบเจ็ดลบกับสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเป็น
เป็น
เออ ทำไมอะ
ทำไมมันเล็กกว่าเดิมอะพี่ลูกพี่แล้วมันหน้าตาเหมือนท่อนไม้มากเลยอะ
อืมเอาเข้าไปมาโง่แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กล่องแบบกล่องเงินกล่องทองวิ้งวับมีแสงแลบออกมาอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้พี่เรามันเปิดไข่ได้ด้วย
ไหนใช้เงินเท่า
สองล้าน
เฮ้ยทำไมมันแพงขนาดนี้มาโง่ปกติแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงกระจอกกระจอกมันจะไม่แพงไม่ใช่เหรอ
นั่นดิลูกพี่ทำไมมันแพงเป่าชีกมาไม่มีตังค์อะ
มาโง่ตอนนี้แกมีตังค์เท่าไหร่แล้ว
หมอมีตังค์เก้าหมื่นเจ็ด
เอ๊ะ อีกล้านกว่า
อีกยาวไกลเลยฮะขอมากับลูกพี่ฟาร์มก่อนแล้วจะมากดสัตว์เลี้ยงกัน
คราวนี้แหละมาโง่กล่องระดับ หนึ่งพัน มันจะต้องผสมออกมาเป็นกล่องที่แบบว่าสุดยอดแน่นอน
ลูกพี่มาฟิวชั่นกันเร็วเข้าจ้าเจ้า
เอาอย่างจ๋าฟิว มา
กลับมาเป็นกล่องไม้ใหม่ฮะลูกพี่
กลับมาเป็นกล่องขี้
แต่มันใหญ่ขึ้นนะลูกพี่
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
แล้วรวม block ไม้อันยักษ์ได้แล้ว
มารวมกันสักกล่องไหม
ใหญ่ป้องเน่ง
จ๋าย โอ้โหเป็นขี้ที่สีเข้มกว่าเดิม
ว้าวมันเหมือนแท่งไม้อันยักษ์ลูกพี่เฮ้ยนี่ไงเรามาโป้งได้อีกรอบพี่ล็อก
มาโป้งเน่งกันหาย
หาย
แบบเด็ก
ไปไหนแล้วอ่ะ
มือหนักไปหน่อย
ลูกพี่ปลาไปไหนเอาแล้วเจ๊ผู้หญิงคนนี้มายังไง
โอ้เจ๊มาช่วยสุดยอด
เจ๊เข้ามาช่วยผมด้วยสุดยอดเลยอ่ะ
อ่ะมาก็มาฟิวชัด
หาย จ้ะ
โอ
ว้า
้
ว
เราเป็นกล่องลาวาแล้วมาโง่
พี่ล็อกนี่มันกล่องไม้ไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
แต่มันเป็นไม้ที่ไฮโซขึ้นลูกพี่
เออไฮแฟชั่นเอาหมดอะ
นินนะโอ้โหกดแล้วได้ทีละพันสองในลูกพี่ร่ำรวย
โอ้โห นี่ไงงั้นแกกดไปเลยฉันยกของเองฉันเป็นเด็กยกของ
เฮ้ยลูกพี่เรามีกล่องไม้ยักษ์สองอันแล้ว
เฮ้ยเรามีกล่อง สี่พันเก้าร้อย สองอันมามาโง่จ่าย
หอย
จ้ะ
จ้า
โอ้โหนึกว่าจะขึ้นหมื่นได้แค่ เจ็ดพัน
ว้าวลูกพี่เองนะมันเป็นก้อนขาวแล้วนะลูกพี่
เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มมีความส่องส่องแสงวิบวับนิดนึงเลยใช่ไหม
มันเริ่มจะหล่อเหลาหล่อเท่
ว่าแต่เรามาดูสัตว์เลี้ยงกันสักหน่อยไหมหมาโง่
มาดูคร่าวๆแล้วหน้าตามันประหลาดมากพี่ลองดูดิ
มันมีกี่ระดับอะ
มันมีห้าระดับพี่ล็อก
โอ้หมาโง่ฉันมีอะไรจะบอกแหละฉันมองไม่เห็นสัตว์เลี้ยงเพราะว่านี่ไม่ใช่บ้านฉัน
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหมาช้อปปิ้งมามันต้องเห็นแน่นอน
เอางี้นะหมาโง่เปิดให้มันได้ตัวแร่ๆกันโอเคป่ะ
ได้เลยลูกพี่เราจะมารวมพลังความเกลือของเราเกลือบวกเกลือเป็นไม่เกลือไงพี่ล็อก
โอ้ยลบๆเป็นบวกสุดยอดเลย
ใช่เลยเราจะต้องผสานพลังกันออกมาได้ของดีแน่นอน
ใกล้จะมีตังค์สองล้านยังอะ
มีแปดแสนแล้วลูกพี่
เอ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวจะครึ่งทางแล้วหมาโง่โอ้มีกำลังใจมีกำลังใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง
นี่หนึ่งล้านแล้วลูกพี่
ว้าวสุดยอดหมาโง่คลิกรัวๆไปเลยฉันจะชนกล่องเองฉันจะเป็นเด็กยกของ
นิ้วผมจะเป็นตะคริวแล้วลูกพี่
มาแล้วของจริง
เน้น เน้นเน้นเน้นล้านสามแล้วลูกพี
โอ้เร็วมากสุดยอด่สุดยอดแห่งความเร็วเจ้าแห่งความเร็ว
เจ้าแห่งคนว้าวลูกพี่อะไรอ่ะ
เอามาโง่เราได้กล่อง สิบสองจุดห้า แล้ว
พี่ล็อกมันกลายเป็นกล่องปูนกล่องคอนกรีตแล้วนี่ไง
เอาเราอัปเกรดจากไม้เป็นปูนแล้วใช่ไหม
สุดยอดเนี่ยลูกพี่กดแล้วได้ตังค์เยอะขึ้นด้วยเราได้ล้านห้าแล้วลูกพี่ล้านหกแล้ว
กล่องหลักหมื่นนี่มันเทพจริงๆเลย
สุดยอดไปเลยล้านเจ็ดแล้วลูกพี่
เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาก็
ล้านแปดอ่ะ
สู้เขา
อีกนิดเดียว
นี่เออ
ไม่ได้จะถึงนะลูกพี่เมาส์จะพังแล้ว
<laughs> เธอ
เย้สองล้านแล้วลูกพี่
เอาละคราวนี้แหละมาก็
มาลุ้นกันขอของดีหนึ่งสองสามขอของดีหน่อยโว้พี่ล็อกมาได้แล้ว
ฮะ เอาอย่าง โบ้เลยโบ้เลยว่ะ
นั่นไงพี่ลองเห็นเขาเปล่า
เฮ้ยน้องน่ารักน้องต้มเตี้ยมดูดิน้องช่วยยกกล่องด้วยมาโง่
สุดยอดเลยพี่ชายคาวบอยเขาคือคาวบอยนะลูกพี่อ้าวอ้าวแล้วแล้วเขายกไปไหนอะ
เฮ้ยพี่พี่ไป
พี่ชายยกไปไหนไกลมากเลยเพื่อน
พี่กล่องซะ
โอ้โห
โอ้พี่กล่องใกล้ๆก็มีพี่ไป
แต่อย่างน้อยเขาก็ช่วยทำมาหากินเอาเขาข้ามตรงนี้ไปไหน
เพื่ออะไรอ่ะมาโง่
เออ พี่โอ้
<laughs> มาโง่นี่คือคาวบอยใช่ไหมเออทำไมเขารูปร่างเหมือนชาวนาวะมาโง่ฉันว่าเราต้องหาเพื่อนไหมเขาเดี๋ยวเขาเหงา
ลูกพี่หมามีอะไรบอก
ฮะ อะไรกัน
อันต่อไปมันเพิ่มราคาเป็นสามล้าน
เฮ้ย
ไม่เก็บตังค์
เฮ้ยมาโง่
ว่าไงฮะลูกพี่
ฉันมีความคิดดีๆฉันจะแย่งกล่องพี่ชาย
ลูกพี่จะทำอะไรอ่ะ ลูกพี่จะแย่งกล่องคาวบอยเหรอ
ใช่ <laughs> ฉันจะไม่ให้เขายกนี่พี่ชายตัดหน้าพี่ชายโอ้มาโง่เขาหลบเขาหลบเลี่ยงฉันได้โอ้ไม่
เขาฉลาดไงลูกพี่
โอ้ไม่เขาหลบเลี่ยงฉันนี่ฉันแกล้งไม่ให้เอาไป มาโง่ดูดิ
ลูกพี่อย่ารังแกคาวบอยผม
มาโง่เอ้ยพี่ชายเดินไกลๆหน่อยพี่ชายเอ้ยจะมา
ดูดิเขาโยนทิ้งเลยพี่ล็อก
มาโง่ <laughs> มาโง่เขาไม่พอใจอ่ะมาโง่
เขาไม่เล่นแล้วพี่ลองโถพี่คาวบอยที่น่าสงสารนี่นะแย่งด้วยโอ้พี่ล็อกเขาหิ้วผมไปทั้งกล่องเลยเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยเขาไม่พอใจแล้วแล้วหมาโง่เราอย่าไปขัดขวางการทำงานเขาเลยสงสารเขา
พี่ล็อกเลยอะ
โอ้หมาโง่อย่าเพิ่งปั๊มหมาโง่ดูไรนี่สิหมาโง่
อะไรอะลูกพี่เออ
กล่องหมื่นสอง
พี่ล็อกคาวบอยยกอากาศฮะ
<laughs> มีประเด็น
พี่ชายคาวบอย
พี่คาวบอยชอบทำคอนเทนต์ด้วยเนี่ย
โอ้พี่ล็อกเรารวมอันนี้ได้
พร้อมยังพร้อมยัง
ไห
ฟิวจัดว้าวหมาโง่เห็นเปล่า
ยะ ว้าว มันเริ่มเป็นกล่องที่มีแร่ธาตุเจ๋งๆแล้วลูกพี่
เอ้ยมันเริ่มแรงขึ้นแล้ววิบวับระยับตามากขึ้นเห็นเปล่า
ว้าวได้ทีละตั้งห้าพันนะพี่ล็อกมามีอะไรบอกด้วยลูกพี่
ไหนไหนบอกว่า
เราเปิดสัตว์เลี้ยงอีกตัวได้แล้ว
เอ๊ะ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 เลยเลยเลย
ขอของดีหน่อยว้าวลูกพี่มาได้แล้วอีกแล้วอ่ะ
เจ้ามาโง่ไหนไหนหน้าตาเป็นไง
นั่นไงคนรวย Rich Minion
โอ้โหมาโง่ดูเขาใส่หมวกเดหมวก
ใส่หมวกทรงสูงลูกพี่เห็นไหมหมาบอกแล้วทฤษฎีคนเกลือสองคนอยู่ด้วยกันมันได้ผลน่ะ
เฮ้ยจริงด้วยปฏิเสธไม่ได้เลยเกลือเกลือ
ลบจะลบเป็นบวก
เกลือเกลือเกลือรวมกันเท่ากับไม่เกลือสุดยอดจริง
พี่ล็อกพี่ชายคาวบอยถืออากาศอีกแล้ว
<laughs> อย่าไปยุ่งเขาเลยหมาโง่ให้เขาถืออากาศเปลี่ยนเขาพอใจ
หมามีอะไรบอกเราเปิดสัตว์เลี้ยงอีกตัวได้แล้ว
ว้าวร่ำรวย
เอ้ยขอของดีอีกสักตัวหมาอยากได้ตัวสูงสุดอะพี่ล็อก
เฮ้ยเกลือเกลือเท่ากับไม่เกลือมันจะต้องได้ของดี
หมาอยากได้หุ่นยนต์มันออกแค่ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองลูกพี่
โอ้โหหมาโง่มันจะออกไหมเนี่ย
มาลองดูกันหนึ่งสองสาม
หอ
ของของจีน ว้าวเกือบพี่ล็อก
<laughs> หมาโง่จบและสุดเราเนี่ย
พี่ล็อกตัวที่กระจอกสุดดูเดินช้ามากเลยพี่ล็อก
หมาโง่แล้วมันเดินหรือมันคานวะเนี่ย
ดูดูเขาเดินนี่แล้วเขาจะเดินไปไหนก็ไม่รู้ลูกโอ้
โอ้ต้มเตี้ยมมากหมาโง่
โอ้กว่าจะหยิบ
<laughs>
ตอนนี้ล่าสุดของเรามันหน้าตาเป็นไงนี่หน้าตาเป็นงี้แล้วสามหมื่นสอง
เฮ้ยเริ่มจะแบบว่าเป็นสีฟรุ้งฟริ้งแล้วหมาโง่
ลูกพี่หมาอยากได้สีทองก็ต้องผสมกันจนให้มันเป็นทองให้ได้
จัดไปเออหมาโง่เรากำลังจะขึ้นกล่องหลักแสนแล้ว
อันนี้ล่าสุดได้แปดหมื่นสองแล้วลูกพี่
เอานี่แหละหมาโง่มา
ผสมกันเร็วเข้า
หอยจ้ะ
ไอ้จ้าว้าวกลายเป็นสีเขียวเหมือนมรกตเลยพี่ล็อก
สุดยอด
ว้าวกดได้เงินเยอะมากทีละสามหมื่นลูกพี่ร่ำรวย
ร่ำรวย
เราได้กล่องสีนี้มาแล้วอ่ะ
มันเริ่มจะเป็นความจริงและความฝันของเรากล่องทองคำของเรา
ตอนนี้สีเหมือนทองแดงเลยลูกพี่
เอ้ยเดี๋ยวจะต้องมีทองคำออกมาแน่นอนหมาโง่
ลูกพี่รีบผสมกล่องดำนี่เร็วแล้วก็มาโป้งเหน่งกับผมนี่ไง
อ่ะมาเห็นชิ
ไฮจ้ะ
เอ้ย
ว้าวสีขาวทั้งอันเลยลูกพี่
เป็นกล่องเงินแล้วหมาโง่
กดแล้วได้ทีละแสนสามว้าวร่ำรวย
ว้าวเอ้ยหมาโง่ไม่แน่อันต่อไปอาจจะเป็นกล่องทองก็ได้
หมาอยากได้กล่องทองแบบว่าวิบวับวิบวับหมาเห็นแล้วนั่นไงสองกล่องรวมกันเลย
ได้แล้ว เอ้ยโอ้หมาโง่เรามีกล่องเงินวิงวับสองกล่องแล้ว
เอามาหม่งกันเลยลูกพี่
มาหมาโง่มา
หนึ่งสองสาม
สองสามเอาจะไปไหนแล้วหมาโง่มาทางนี้ดิไอ้หมาโง่แกมาทางนี้ดิไอ้หมา
ลูกพี่ไปไหน ลูกพี่หยุดหนังแค่ก่อน
ไอ้ อ่ะอ่ะอยู่เฉย
ตุ้มตุ้มตะ
เอ้ยจะ
ตุ้มตุ้ม
ว้าวเจ๊หมาโง่คุณปลดล็อก
ว้าวนี่ไง
skin ทองคำเนื่องจากกดกล่องสิบล้านครั้ง
เย้แลกมาด้วยเมาส์ที่พังไปสองอันแล้ว
<laughs> อย่างนี้ต้อง
นั่นแหละค่ะทุกคนเกมผสมกล่องที่เราสามารถผสมกล่องจากกล่องธรรมดาเป็นกล่องทองคำได้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย
บาย
ลูกพี่บ้านลูกพี่ยังไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ยเจ็บตอกย้ำ
โถบ้านพี่เราที่น่าสงสารไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวผมช่วยเอง
มาโง่กูมีกล่องกิฟหกใบหนึ่ง
นี่ไงมาช่วยลูกพี่
<laughs> อนาถสุดๆ